ผมนาวาเอก ไพฑูรย์ ปัญญสิน นายทหารประชาสัมพันธ์กรมการขนส่งทางเรือ การทำงานในครั้งนี้เนี่ย ผมได้เห็นการทำงานของทีมงานของบริษัท MAXCAP นะรู้สึกประทับใจ ประทับใจในเรื่องของความพร้อม นะของบุคลากร ประทับใจในเรื่องของการให้ความสำคัญในทุกๆในทุกๆอนูการของการจัดงาน ผมก็ขอถือโอกาสอันสำคัญครั้งนี้นะอวยพรให้ทางบริษัท MAXCAP และก็ทีมงานโดยเฉพาะคุณเพชรนะครับจงประสบความสำเร็จในงานที่รับผิดชอบในครั้งนี้ แล้วก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าผลงานที่ทาง MAXCAP หรือคุณเพชรเนี่ยได้สร้างสรรค์ ผมเชื่อแน่ได้ว่านะครับว่า จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะอนุรักษ์ถ่ายทอด แล้วก็เก็บไว้ให้เป็นมรดกแก่ลูกหลานสืบต่อไปครับ ขอบคุณครับ